สปิริตดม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  yes yes สปิริตดมดม yes yes
ใช่แล้วอย่างนั้นแหละ
แล้วไงต่อเบสต่อที
ไม่รู้เรามันเป็น เราเป็นแค่นั้นแหละ
เอ้ยเอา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 อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
พอเหอะไอ้เหี้ย ฟังกูแม่ง
Here is body body สปิริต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  Here is body body เอาเงียบเลยทีนี้
บอกแล้วพี่เท้ากระตึง
เบสอะตึง
ของจริงของแท้ระดับอาการ
เจ๋งแจ๋วกันลุงเราไม่กูคุยเจ๋งแจ๋วไง เจ๋งแจ๋วไปไหนละเบส
ไม่รู้ลืมไปแล้วจริงเจ้าคืออะไรวะพี่
<laughs> มึงยังร้อยกูฟังอยู่เลย
โอ้
โอ้เลยวะ
พี่เราเล่นแมปอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ ไอ้คิงมันลากพี่พาไปเล่น
ผมรู้เว้ยว่ามันเหมือน map ไอ้นี่เว้ยอนิเมะอเวนเจอร์
อนิเมะ เออเหมือนเลย มันเอาตัวพี่มาพี่ก็เลยกลับมาพี่ก็เลยมาเล่น แต่ถ้าหาตัวนี้อะหาตัวนี้ตัวนี้โหด แม่งตีตัวบิน